สวัสดีครับ ช่องพาย love มาแล้วครับ ตื่นเช้ามาก็ได้กินอาหารเลยนะครับ ได้กินแตงกวา ดูสภาพคุณชาย ตะกร้าก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ ไปดูสภาพตะกร้า แตกแล้วครับ <laughs> แตกแล้วคุณชายแม่เผลอแป๊บเดียว แม่เผลอแป๊บเดียว แตกแล้ว คุณเธอชอบใส่แบบนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่ตะกร้าให้นะคะ ใส่ตะกร้าแต่เหยียบแตกไปแล้วนะคะ นุ่นสภาพตะกร้านะคะ นี่ของแม่เขา พาแม่เขากินหมดแล้วเต็มตะกร้าหนึ่ง นะคะ แตงที่ได้ให้แม่ love กับน้องพิมพ์กิน ได้มาจาก มี F มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาแจกในศูนย์คดใช่ไหมลูก ใช่คนศึกษามาแจกของ เอ่อช้างในศูนย์คดนะคะ มีเจ็ดสิบกว่าเชือก ได้เชือกละห้าถุงนะคะ บ้าน love มีสองเชือกก็ได้สิบถุงนะคะ ให้กินวันละสองถุงค่ะ แล้วก็ มีกล่องวัสดุจาก คุณพี่เกียบนะคะ พี่เกียบส่งของวัสดุมาให้ ว่าให้ไปแบ่งเพื่อนๆ ชาวช้างเรานะคะ ส่งมา ให้ บ้าน love เป็นสะพาน บุญให้ไปแจกเพื่อนๆเรานะคะ มาดูว่าจะมีรายชื่อไหมนะคะ มาดู ว่ามีอะไรบ้างโอ้โห มีชื่อมามีชื่อ <laughs> มีของใครบ้างคะ เอา
แก้วตา
น้องแก้วตาแก้วตา
บัวบาน
อันนี้ของบัวบานนี่ของ
อุ้ม บุญหลาย
อัน อันนี้ของบุญหลายคนนะ บุญหลาย บุญหลายแสงสุดนะคะ อันนี้ของ love อันนี้ของใคร
นี่ love
อันนี้ของเป๊ปซี่นะคะ ของพี่เป๊ปซี่ เอาเอาลงไว้คืน เอาลงไว้คืนนะคะ เอาลงไว้คืน เดี๋ยวเดี๋ยวจะแม่ love จะเป็นคนเอาไปแจกนะคะ เราจะใส่รถ เอาตอนนั้นของ love เอาตอนนี้ยกลงก่อนลูก เอาตอนนี้ลกย่งก่อนลกลกลง โอ้ยยกลงอืม บอไปใส่รถไว้
เอา
เดี๋ยวจะเอาไปแจก เดี๋ยวจะเอาไปแจกแล้ว เออ ใส่รถไว้ เดี๋ยวจะเอารถพ่วงไปแจก
นี่แกะดู
มาแกะดูก่อนว่าเป็นอะไรข้างในนะครับ จะได้ทำกับข้าว ห่อไปที่โรงเรียนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์จะได้ห่อไปโรงเรียน ไป ทานข้าวที่โรงเรียนกับพ่อแม่เด็กแก๊งทุกท่านนะครับ ได้กินทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเรา
แดมจะแดม
ปลาอะไร นี่ปลา
ปลา
โอ้ย
ปลาเหี้ยง
ปลาแห้งโอ้
ปลาเหี้ยง
โอ้ทอดเลยลูกทอด
ปลาเหี้ยง
ทอด ได้แล้วนะคะพี่เจี๊ยบได้แล้วเดี๋ยวจะเดินแจก
นี่ก็เหี้ยง
เดินแจก โอ้ยโอ้ย นี่นะคะ ปลาของเรา เขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย นะคะจะได้ทอด ทอดกินกับข้าวเหนียวนะคะ ห่อไปที่โรงเรียนเดี๋ยวแม่ love ก็จะเอาไปแจกเพื่อนๆนะคะตามรายชื่อที่มีนะคะ ถึงบ้านนะครับ เราเตรียมไปส่งของเคอรี่ เคอรี่ส่งของโอ้
แก้วตาอยู่นี่เนาะ
พูนแก่ตาอยู่พุ่น ไปเลย
เมื่อแป๊บสี่ก่อนบอก
เออพานเฮือนแก่ตา เดินสายนะครับเดินสาย เคอรี่ของเรา บ้านที่อยู่ใกล้ คือ บ้านน้องแก้วตานะครับต้องส่งบ้านน้องแก้วตาก่อน บาย นะครับแรกไลน์ แล้วบ้านน้องแก้วตาครับ มีใครอยู่ไหมครับ มารับวัสดุก่อน
ต้องให้คอยคอยก็เอาเลย
เคอรี่ครับ
เกอรี่ในกล่องไป
อันในกล่องนี้เอาไหมครับ
เอาเอา เอามา
<laughs>
ต้องการอัดควานด้วย
บ้านน้องแก้วตาถึงแล้วอ้าวทางบ้านน้องแก้วตาอยู่ไหนลูกอ่ะ
มาพอคอยเอาตัวนั้นคอยเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ของน้องแก้วตา
สวัสดีครับ
ของคุณพี่เกียบนะคะ
พี่เจี๊ยบบอก
ค่ะของคุณพี่เกียบ
ขอบคุณมากครับพี่เจี๊ยบขอให้
โอ้ยโอ้ยหลาน
พี่เจี๊ยบสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ อายุมั่นขวัญยืนครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณพี่เกียบมากนะคะ
อยากได้ตัวน้อยเนี่ยนะ
โอ้ยมีทั้งทั้งลูกทั้งหลาน บุญไหว้ทั้งลูกทั้งหลานบุญไหว้ค่ะเคอรี่ส่งของค่ะมาดูเคอรี่สุของอันนี้ครอบครัวน้องแก้วตาเป็นอะไร เป็นอะไรคะเอา
ดูว่าวิ่งเล่นน่ะ
ว่าเสียน้ำไปโรงเรียนไม่ต้องอาบค่ะไปอาบที่โรงเรียนเลยเราแก้วตา <laughs> จะไปโรงเรียนแล้วบ่ เนาะเว้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่ <laughs> มาแล้วมา มา มาแล้ว โอ้ยจะมารับของแล้วพ่อรับแล้วลูก
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย โอ้ย <laughs> เอา
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลยแก้ว
โอ้ยโอ้ยน้องแก้วตาอ้าว อ้าวเข้าได้ไหม อ้าว โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วไปส่งของต่อนะคะโอบ้านเจตา
มากครับขอบคุณมากเคอรี่บริษัทอะไรนะครับ
บริษัท
แจ็คจำกัด
<laughs> น้องเกื้อจำกัดค่ะเราไปต่อที่บ้านเป๊ปซี่นะคะ โอ้ยทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องยูทูบเบอร์รุ่นใหม่ต้องมีลูกมีหลานนำ <laughs> ไปบ้านเป๊ปพี่เป๊ปซี่ต่อนะคะอยู่บ้านไหมโอ้รถอยู่อยู่ บ้านน้องเจตากับบ้านพี่เป๊ปซี่ไม่ไกลกันนะคะ ทางเดียวกัน อ่ะแล้ว มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม ไปสายหมดเนาะ วานไปไหนเนาะไปซื้อกับข้าวบอ ไม่มีใครอยู่ เจ้าของเป๊ปซี่ไม่อยู่นะคะเดี๋ยวไปบ้านพี่เสือกับ บุญหลายก่อนนะคะพี่หลาย ไปบ้านพี่เสือก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ มาแล้วนะคะมาถึงบ้านพี่เสือแล้วแต่พี่เสือไม่อยู่บุญหลาย ก็ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสวีดัสครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ของส่งมาจากคุณป้าเจี๊ยบนะคะ เอาของพี่บุญหลายนะคะบุญหลายนี่ของพี่บุญหลายห่อหนึ่งอันนี้ของพี่ค่ะของบุญหลายแล้วนี่ของพี่เสือ
ของบุญหลายนะครับ ของบัว ของบัวบานครับไม่ใช่
เออเออไม่ใช่ของพี่เสือของพี่บัวบาน
ครับผม
ค่ะแต่คนกินได้นะคะไม่ใช่ของพี่บัวบานกิน
ครับต้องขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบแทนบุญหลายแล้วก็ควรเสือครับ พอดีว่าควรเสือพาช้างไปเดินนะครับ
อืม ขอบพระคุณมากนะคะเหลือบ้านเป๊ปซี่บ้านเป๊ปซี่ไม่มีใครอยู่ ว่าจะเอาสั่งเขาไปแล้ว <laughs> มีแต่ช้างไม่มีคนสงสัยไปซื้อกับข้าว
ครับ
ค่ะ ค่ะส่งถึงมือแล้วนะคะ ส่งถึงมือแล้วไปเราไปบ้านพี่เป๊ปซี่ต่อเนาะ
เดินทางปลอดภัยครับผม
คนเดินทางปลอดภัยเพราะว่าเราขับรถพ่วงมานะคะ ค่อยๆขับ พนักงานส่งเคอรี่เรา <laughs> พายเป๊ปซี่ไม่อยู่บ้านนะคะ ถามเพื่อนบ้านข้างบ้าน แกบอกว่ามาเก็บขยะ ช่วยตาลุนนะคะ แม่ love ก็เลยตามมาถึงที่นี่เลยนะคะ มาถึงที่บ้านตาลุนเลย ก็เลยจะเอาของมามอบให้พายเป๊ปซี่ ถึงบ้านพี่โอ้ยถึงบ้านพี่ลุนมาสันอ่ะเกือบเป็นพี่แล้วตัวนี่
ทีแล้ว
เรียกพี่ได้ไหม ฮะ เรียกพี่ได้ไหม นี่คุณตาทองใบนะคะ
เรียกพี่มันแก่เรียกน้องมันไม่แก่
นี่บ้านคุณตาทองใบนะคะพาย พ่อพ่อควรของพายเป๊ปซี่นะคะ
ครับ
นี่ส่งของมาจากคุณป้าเจี๊ยบนะคะ คุณป้าเจี๊ยบ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อะไร
ไปบ้านไม่มีใครอยู่นะคะ
ขอบคุณนะครับคุณป้าเจี๊ยบครับ
ค่ะ
ป้าบ่
ป้า
ปลาค่ะ
ป้า
มีแขวยำบ่
เว้ย
<laughs>
ไปหาหมอบอกให้จะกินผัก และแถวแถวใส่สิยำผักได้
กับบดวะเนาะ <laughs> มาส่งที่นี่เลยนะคะ มาส่งที่บ้านตาลุนเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่อยู่แต่ช้าง
มากๆครับผม
เห็นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ก็ เจ้าของบ้านก็มาช่วยทำความสะอาดพ่อใหญ่ทองใบ
ค่ะ มาช่วยทำความสะอาดพ่อใหญ่ทองใบนะคะ บ้านพ่อใหญ่ทองใบย่ามใดสีเท่าตกมันล่ะนี่
ยามได้เดือนสี่พุ่น
ขอบคุณ
มีหน้า มีหน้า
มีนา
เมษากะออกงาน
ไม่สากออกงาน คิดว่าสีเศร้าท่านอยู่บ่
จักแล้ว
เบิ่งเว้นหลายโจทย์โหดโหดวันนี้
เว่านิทาน
บ่นิท่าน <laughs> มาที่บ้านตาลุนเลยนะคะ สาย love
ฉันก็มาช่วยทุกวันนั่นแหละ
อ๋อครับ
ยายก็มีแต่ขอบคุณเขานั่นแหละ
อ๋อพายเป๊ปซี่มาช่วยทุกวัน โอ
ช่วงช่วงตกมันครับผม
้ ค่ะ ช่วงตกมันอ๋อมาช่วยกันหลายๆคนเนาะ
ถ้าลูกหลานไม่ช่วยจะไปช่วยผีที่ไหน
พ่อโละถิ่มละวะนี่
ฮะ
<laughs>
พ่อโละแล้วแต่เขาบ่โละ
พ่อโละแล้ว
มันมันก็พ่อเกษียณพ่อแห้งแล้วแต่
เกษียณไม่ได้
ก็บ่ให้เกษียณ
ควาน เกษียณไม่ได้ต่อไปกับลูกหลานซอยเบิ่งอ่ะเนาะ
ก็
ค่ะ
เกษียณบ่ได้เขาก็ต้องซอยเก็บขี้ไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ โอ้
แต่เบิ่งอาลืมมันใหญ่นะเพื่อสิ
เล็บก็จะใหญ่เหมือนตาทองใบนี่แหละง่ากะสิงามคือกันนี่ละ
แต่หลานชายก็สิใหญ่ซอยพ่อใหญ่ได้ติบัดนี้
ค่ะน้องเกลือกะสิซอยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้
เออ
โอ้ ก็ถือว่าดีได้ขนาดตกมันยังเฮายังยืนอยู่นี่ได้เนาะ
บ่โดดใส่คนง่ายๆดอก
อืม
ยายจะยื่นมือไปสนี่
อืม
ถ้าถ้าถ้าคนเมาได้ถ้าคนบ่เมาบ่เป็นหยัง
โอ้ช้างตกมันก็ว่า อ๋อ
ถ้าคนเมาแล้ว เฮ็ดใส่เลย
อืม
มื้อนั้นหาบ้าน
เลือบจะหน้าตาสูงใหญ่เหมือนพ่อทองพ่อใหญ่ท่องใบบ่นอ
โอ้ยมันเป็นไงเลยเนาะ
<laughs> ได้สักครึ่งหนึ่งของพ่อใหญ่ก็เอาแล้วเนาะเลิฟ
สร้างสร้างเดี๋ยวนี้มันกินดีอยู่ดีนี่ มัน ร่างกายมันก็สมบูรณ์เนาะ
แม่ love
สมบูรณ์แต่ บางคนดอกว่า บางคนก็จังว่านั่นล่ะ แต่จา love มันสมบูรณ์อยู่แล้ว
แม่ love ก็ส่งของมาครบทุกบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบมากนะคะ ที่ ส่งอาหาร
บ้านนั้นเนี่ยว่าเนาะ
อาหาร เป็นปลาแห้งนะคะ มาให้
แก้ว
พ่อแม่ควรได้ทำอาหาร
ไอ้ก็ได้จ้ากัน
กินกันนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้พี่เจี๊ยบสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะคะ
ถอด
ท้ายนี้แม่ love ก็ขอ
อันนี้ลง
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ